นี่กองเชียร์ครับ
ครับ
แฟนสเปอร์ครับใส่หมวกสเปอร์มาครับคุณพ่อของน้องตะวันครับ
อ่ะ
พลังกระติบข้าวเหนียวและหมูยอครับ
นี่ครับกองเชียร์ครับ ตะกร้อก็มีเหมือนกันครับไม่ใช่ฟุตบอลอย่างเดียว
อ่าเรามี เนี่ย
ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่สามทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีส่ง
กองเชียร์ก็ยังทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องครับ
ลงสนามครับ
เข้ามาชมกันได้นะครับ
เอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยไงก็มาน่ะ
มาด้วยกันมะเนี่ย มาด้วยกันเปล่า
เฮ้ย
ถ้ามาด้วยกันกดนิ้วโป้งชูนิ้วโป้งหน่อย นี่
นี่
โอเค
คนมุมกล้องมุมภาพดีมาก
นี
เอ่อ
นี่เลื่อนกล้องมาเพื่อหนูคนเดียวเลยนะลูกอ่าหันทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
เอ๊ะนี่
โอ้โห
เอ
โอ้โหไง
อมันต้องอย่างนี
โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อยครับ
้
นี
นี่่
คิดดูดิช่างภาพผมถึงขนาดขยับกล้องมาตรงนี้แหละเออ
เลื่อนกล้องอ่ะเพื่อสิ่งนี้เลยล่ะเอ
เออนะฮะอ่ะ
อไม่ธรรมดาจริงๆ
เราจะได้ออก อันนี้เข้ามาเป็นคู่ใช่ไหมฮะ มาเป็นคู่ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
อ่า
mini heart ทั้งคู่ได้ไหม mini heart ให้กล้องหน่อยไหมนี่อีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงเออเออยกโทรศัพท์ไป
mini heart หน่อยลูก mini heart เอ
mini heart ก่อน
เออ
ตึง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 ขอบคุณมากครับ
อ
ครับ
นี่
นี่เออเออ
อ่ะหากล้องหากล้องหน่อย ดีมากเก่งแล้วเริ่มเป็น
ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
เฮ้ย เริ่มเป็นแล้วอ่ะ
แล้ว
สู้ไม่สู้ แชมป์ไม่แชมป์ ขอเสียงดังๆให้ทาขอนยาง
มอบรางวัลกองเชียร์ยอดเยี่ยมค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกองเชียร์ยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็โรงเรียนรองชนะเลิศอันดับที่สองอีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะรับมอบทุนการศึกษามูลค่า
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ และรางวัลต่อไปเป็นรองชนะเลิศกองเชียร์ยอดเยี่ยมได้แก่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมค่ะ ก็ รับมอบทุนการศึกษามูลค่า สองพัน บาทนะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะและมาถึงรางวัลชนะเลิศกองเชียร์ยอดเยี่ยมได้แก่ท่าขอนยางพิทยาคมค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆขอแสดงความยินดีรับมอบทุนการศึกษามูลค่า สามพัน บาทนะคะ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณค่ะดร.ศรีหศักดิ์อาลีราชการันนะคะเลขาธิการสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ